สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้าวันนี้มาดามอีสานพาช็อปอีกแล้วจ้า พามาช็อปจ้าพี่น้องพามาช็อปแต่ว่าวันนี้จะมาช็อปของสวยๆงามๆเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวขอไปเบิ่งกับมาดามอีสานกันเลยจ้า มาแล้วจ้า มาจ้า เบิ่งจ้าพี่น้องมาดามอีสานให้เบิ่งเลยจ้าพวกเครื่องแต่งหน้าจ้า ของ Urban Decay จ้า สามร้อยบาทพี่น้อง จ้า ลิปสติกจ้า ลิปสติกบ่ได้แพงพี่น้อง ประมาณสองร้อยบาท ซึ่งพี่น้องเลยจ้า สวยๆพี่น้อง จ้า พี่น้องอันนี้เป้ของอันนั้นจ้า ฮะ ลดราคาเท่าไหร่พี่น้อง โอ้ ห้าสิบ ห้าสิบเก้าดอลลาร์ เสียได้จ้านี่จ้ะ สวยพี่น้อง ลิปสติกจ้ะของพวกอัน Estée Lauder จ้ะ สิบห้าดอลลาร์เครื่องละพอจ้ะ Estée Lauder จ้ะ เครื่องราคาคือกันจ้ะ นี่จ้ะ สิบห้าดอลลาร์พี่น้องถูกจ้ะ ประมาณ แต่เพิ่นให้แกะบ่จ้ะมาแกะเบิ่งจ้ะ สีสวยพี่น้อง ถูกจ้ะ อันนี้จ้าได้ใส่เบิ่งจ้ะอันนี้ของแม็กจ้ะ แม็กราคาจริงยี่สิบดอลลาร์นั่นจ้ะเนาะ อันนี้สิบสองดอลลาร์ ถูกกว่าพี่น้องจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ ถูกๆเลยพี่น้องสองดอลลาร์จ้า มาเปิดเบิ่งกันจ้ะ ในจำนวนการได้แม็กนี่จ้ะเป็นแบบนี้จ้ะ จากราคายี่สิบดอลลาร์เหลือสิบสองดอลลาร์นะจ๊ะนะแกะเบิ่งจ้ะ โอ้พี่น้องนี่จ้า จ้ะ คือฝากปะเถาบานเฮาจ้ะนะสีสวยจ้ะพี่น้องใส่ซัมเมอร์จ้ะ สวยๆพี่น้องนี่จ้ะ แท่งก็งามพี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อจ้า อันนี้จ้าพวกน้ำหอมจ้าน้ำหอมทดลองนะจ้ะเนาะค่ะทดลองจ้ะ ของบลูเบอรี่จ้ะบลูเบอรี่จ้ะ ถูกๆแล้วพี่น้องจ้าจ้า ถูกแห้งจ้ะนี่จ้ะเป็นแบบนี้จ้ะ ถูกเลยจ้ะพี่น้อง มาดามซัน ใช่นี่จ้ะ ลิปสติกของแม็กจ้ะพี่น้องเอาไปลองใส่ดีพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องพวกนาฬิกานี่จ้ะของบีบีเป็นเซตแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ แล้วของผู้หญิงก็มีจ้ะบีบีเป็นเซตคือกันจ้ะ นี่สวยพี่น้องดูดิ นี่จ้ะ แบบนี้จ้ะไม่ได้แพงจ้ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือกันจ้ะทุกอย่างจ้ะ นาฬิกาผู้หญิงสวยๆจ้ะ สวยงามสวยงามจ้ามีทุกอย่างจ้ะรองเท้าก็มีจ้ะ พวกกางเกงยีนพวกกันจ้ะเสื้อผ้า อันนี้ห้างห้างใหญ่กว่าที่ว่ามาดามอีสานไปตอนนั้นจ้ะ ตรงจ้ะงานทำไมเบิ่ง นี่จ้ะพวกรีว่ายพี่น้องมันก็จะกางเกงยีนจ้ะ มันบ่ได้แพงเลยจ้ะมันสิเบิ่งราคา อืม นี่จ้ะ บ่ได้แพงพี่น้อง สวยจ้ะทรงนี้สวยๆพี่น้องมาเลย ก็กำลังฮิตกันจ้ะ ทรง ทรงปะเถากันจ้ะเนาะแต่ว่าไฟดีดีพี่น้อง ราคาจริง หกสิบเก้าจ้ะเหลือประมาณ พันกว่าบาท ลดแล้วนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะประมาณนี้จ้ะ สวยๆพี่น้อง อันนี้จ้าพี่น้องมาดาใส่เบิ่งจ้ะพวก เครื่องสำอางจ้ะ เครื่องสำอางรถนะจ๊ะเนาะ ของมิกจ้ะอันนี้ใส่ดีพี่น้อง ลิปสติกมิกจ้า จ้ะจักบาทจ้ะ แปดดอลลาร์พี่น้อง นี่จ้ะ ไม่ได้แพงนะพี่น้องนี่จ้ะ ใส่ดีพี่น้องนี่จ้ะ ใส่ดีพี่น้องราคา ถูกจะดีจ้ะพี่น้องนี่จ้ะแป้งมันจะใส่ดีจ้ะคน ฟาวเดชั่นใส่ดีพี่น้อง ก็นอนใส่เบิงจ้านี่จ้าพวกน้ำหอมจ้ะ น้ำหอมจ้ะพี่น้อง น้ำหอมลดราคาจ้านี่จ้าพวกนี้จ้าลดราคาเลยจ้ะพี่น้อง สามสิบ จากราคาเจ็ดสิบดอลลาร์เหลือสามสิบกว่าดอลลาร์จ้ะ พันกว่าบาทจากราคาสองพันกว่าบาทเหลือพันกว่าบาทจ้ะพวกนี้จ้ะ พวกน้ำหอมจ้ะพี่น้อง ฟังหนึ่งนะจ้ะเนาะ จ้ะ จ้ะพวกน้ำหอมจ้ะ น้ำหอมลดราคาจ้ะ อันนี้หอมพี่น้องเนี่ยหอม หอมอ่อนๆใส่ดีจ้ะพี่น้อง อันนี้จ้ะก็จะเป็นเล่แบรนด์พวกเล่แบรนด์พวกนี้จ้ะสวยๆจ้ะนี่ของผู้ชายเล่แบรนด์ผู้ชายจ้ะบ่ได้แพงนะจ้ะ พันพันกว่าบาทประมาณเท่าจ้ะ สวยๆเลยจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันต่อเนาะจ้ะเนาะ อันนี้พี่น้องที่จะ พวกรีวายจ้ะถูกๆจ้ะพันกว่าบาทพี่น้องห้าศูนย์หนึ่งพันกว่าบาทจ้ะ เป็นแบบนี้จ้าพี่น้องอยู่กันแบบนี้จ้า สวยๆจ้า นี่พี่น้อง จ้ารีวายถูกๆจ้าพี่น้อง โอเคจ้าพี่น้องมาดามสันกะจะ ไปเฮ็ดงานนะจ้าจังไรกะนี่จ้ามาดามสันได้นี่กางเกงมาจ้ากางเกงสวยๆจ้า แบบนี้จ้า ใส่กับ ชุดเนาะจ้ะเนาะเสื้อกล้ามจ้า มาดามสันก็ขอฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์มาดามสันด้วยจ้า เดี๋ยวพบกันคลิปวิดีโอหน้าจ้าสวัสดีค่ะ